มิกิใช่ฉันเข้าใจแล้วทอมใช่นั่นคือความสำคัญของจิตสำนึกการแลกเปลี่ยนต่อไปนี้จะแนะนำอารยธรรมซึ่งจะมีการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมในบทถัดไปทอมเราเข้าใจระนาบโลกการกักขังของมันความหนาแน่นของมันและของมันปัจจัยมายาใช่ไอรีนมันคงจะสนุกถ้ามีคุณอยู่ที่นี่ทอมเวลาที่เราทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันนั้นจะมาถึงในเวลานี้ระดับความสูงและความหนาแน่นของการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกในตำแหน่งที่ถูกต้องของการดำรงอยู่เป็นสวรรค์แห่งความรุ่งโรจน์ใช่แล้วจอห์นจะไปไหนล่ะทอมบนดาวเคราะห์โลก จอห์นอยู่ไหนหัวเราะไม่ถามว่าเมื่อไหร่ไอรีนสวนหลังบ้านของคุณเสียงหัวเราะทอมคุณพูดถึงตำแหน่งที่แน่นอนในเวลานั้นดาวเคราะห์โลกทั้งหมดจะเป็นที่นั้นตำแหน่งที่แน่นอนเพราะไม่จำเป็นต้องมีองค์ประกอบเหล่านั้นเครื่องกลจรคุณหมายถึงว่าการสื่อสารไม่จำเป็นในทางกลไกเหรอทอมไม่ใช่ด้วยกลไกทางอุตสาหกรรมทางกายภาพนั้นคุณอาจพลิกผมของคุณและคุณจะไปไอรีนเยี่ยมมาก พวกเราพร้อมแล้วโดยเฉพาะตอนนี้ฉันอยากจะกลับไปที่การสร้างและอารยธรรมยี่สิบสี่ใครเป็นผู้สร้างยี่สิบสี่หรือจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างสรรค์หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วพวกมันคือองค์ประกอบและอนุภาคนั่นเองถูกคุณพามารวมกัน แต่จริงๆแล้วพวกเขามีอยู่แล้วและคุณสั่งพวกเขาเหรอทอมนั่นเป็นคำถามใหญ่มันเป็นในลักษณะนี้มีผู้สร้างองค์หนึ่งองค์หนึ่งพลังงานแสงบริสุทธิ์หนึ่งเดียวตัวตนอันบริสุทธิ์หนึ่งเดียวที่บรรจุองค์ประกอบทั้งหมดไว้นั่นคือมันซับซ้อนมาก แต่ในการทำให้เข้าใจง่าย มันได้กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตต้านความรู้และภูมิปัญญาจึงเริ่มแบ่งองค์ประกอบออกไปนั่นเองประกอบด้วยไม่ใช่เพื่อรื้อออกแต่เพื่อสร้างโครงสร้างเพราะในความเดียวดายของมันมีเพียงตนเพื่อสหายเท่านั้นนั่นไม่ผิดแต่การสร้างสถานการณ์ขึ้นมาก็มีคุณค่ามากกว่ามีองค์ประกอบที่แยกจากกันเพื่อสร้างสถานการณ์ที่จะมีโครงสร้างเพื่อให้เซลล์ที่จะอาศัยอยู่ตามสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันการดำรงอยู่ส่วนต่างๆที่จำเป็นเพื่อให้ได้รับเลือกเพราะพบว่าในการสร้างสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากความว่างเปล่าว่ามีความจำเป็นที่จะต้องขยายการสร้างนี้ตอนนี้จะเป็นเช่นไรจุดประสงค์ของการสร้างอะไรจากความว่างเปล่า มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีสร้างบางสิ่งบางอย่างดังนั้นอารยธรรมสากลทั้งยี่สิบสี่อารยธรรมจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางองค์ประกอบของทิศทางองค์ประกอบของจุดมุ่งหมายและยัด งอรู้ว่าจะมีเป็นพื้นที่บางส่วนของอารยธรรมเช่นของอันเตอาซึ่งจะปกครองและปกครององค์ประกอบนั้นของการดำรงอยู่ของพวกเขาทั่วจักรวาลเช่นเดียวกับที่ฉันทำสีเสียงและศิลปะมันเป็นหนทางสำหรับผู้สร้างที่จะขยายและจัดเตรียมและเริ่มต้นสิ่งเหล่านั้นองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับการขยายเพราะเมื่อสร้างแล้วการขยายตัวจะดำเนินต่อไปและจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้การขยายมีจุดมุ่งหมายถ้าจะขยายดำเนินต่อไปโดยมีเพียงการสร้างจักรวาลโดยไม่มีจุดมุ่งหมายเท่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่อย่างไม่มีจุดมุ่งหมายตอนนี้เราทำให้คุณสับสนไปหมดแล้วหรือยังไอรีนไม่ไม่เพียงแต่จะไม่ทำให้สับสนเท่านั้นแต่ยังเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ฉันเคยมีอีกด้วยได้ยินนี่เป็นการสื่อสารที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับกลุ่มสามคนทอมตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราที่จะอธิษฐานด้วยกันเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นตอนนี้ของลำดับซึ่งถ้าทุกอย่างถูกต้องผลลัพธ์จะเป็นการกู้โลกและความเข้าใจและการตื่นตัวของดวงวิญญาณของดาวเคราะห์โลกขณะที่เราสิบสองคนอยู่ด้วยกันจำไว้หลายครั้งเราได้พูดคุยกับคุณและอธิบายว่ามีสิบสองคนและวันนี้เป็นเก้าคนเราและพวกคุณทั้งสามคนทุกสิ่งเป เห็นไปได้หากโลกสามารถรอดได้และจะถูกช่วยไว้ทั้งจักรวาลก็จะรอดยกระดับขึ้นไปถึงระดับที่ดวงวิญญาณทุกดวงจะได้รับธรรมชาติของสิ่งที่พวกเขามีอยู่แสวงหาตั้งแต่การเริ่มแรกและจำไว้ว่าเมื่อดวงวิญญาณของจักรวาลมีความสงบและความสุขและความสงบภายในจิตใจของพวกเขาและก่อให้เกิดความรักนี้แซงหน้าแม้กระทั่งดวงวิญญาณที่คิดลบและมืดมน และนำชีวิตและความรักมาสู่พวกเขาและคุณจินตนาการได้ไหมว่าสิ่งที่คุณมีมาอย่างโลกนี้เพื่อทำสิ่งนั้นเมื่อทำสำเร็จแล้วจักรวาลทั้งหมดก็จะเป็นเช่นนี้สว่างไสวด้วยแสงที่จะทำให้ตาพร่าเพราะจะเป็นแสงแห่งความรักอันบริสุทธิ์และทุกสิ่งจะกลายเป็นหนึ่งเดียวและนั่นคือสิ่งที่ทุกคนมุ่งมั่นเพื่อแอนดรูฉันพยายามนิยามการมีอยู่ของคุณจากนั้นจึงนิยามการดำรงอยู่ของเราและแล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองและฉันอาจจะแจ้งให้คุณทราบด้วยคำถามเช่นเก้าถือเป็นแหล่งสุดยอดของความรู้ปัญญาและอำนาจและอื่นๆในจักรวาล ทอม คุณกำลังถามความสัมพันธ์ของคุณกับเราไม่ใช่เหรอ มันคือสิ่งที่คุณย่อมเรียกความฉลาดอันไม่มีสิ้นสุดมันไม่ใช่ยี่สิบสี่มันเป็นของสิบสองพวกเราเก้าคอนอและมนุษย์สามคนอยู่ในรูปสามเหลี่ยมแอนดรู เอาละและถ้านี่คือหัวน้ำพุหรือผู้เสนอญัตติที่ไม่ไหวติง ถ้านั่นเป็นคำจำกัด ดักความที่ถูกต้อง ดังนั้นความคิดและการกระทำทั้งหมดของคุณจึงต้องมีให้มีผลใช้บังคับโดยชนชาติอื่นหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิต ทอม อารยธรรมสากลแอนดรูอาจใช่แล้วคุณเองเป็นผู้ริเริ่มสติปัญญาความคิดแต่คนอื่นมักจะดำเนินการโดยคนอื่นเสมอ ทอม โดยอารยธรรมแอนดรูแล้วครั้งหนึ่งคุณบอกเป็นในว่ามีวิชาเอกยี่สิบสี่วิชาเอกอารยธรรมที่คุณกระทำผ่านทาง ทอม ถ้าพูดถึงวิชาเอกก็มีมากมายแต่มีหัวยี่สิบสี่คอนออารยธรรมแอนดรูฉันเข้าใจแล้วพวกเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมมากมายเหล่านั้นหรือเพียงแค่หัวหน้าอารยธรรมกลุ่มใหญ่ ทอม พวกเขาเป็นหัวหน้าของอารยธรรม แอนดรู และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกว่าสภาอัครสาวกยี่สิบสี่และผู้เฒ่าและอื่นๆ ทอม มันจะเป็นรัฐสภาจร คำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้น สิ่งเหล่านี้ล้วนทำงานในด้านเดียวกันนั่นคือด้านบวกหรือยี่สิบสี่ ทอมต้องผสมผสานทั้งด้านบวกและด้านลบเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มันเป็นอย่างเราได้อธิบายให้คุณฟังแล้ว การคิดบวกโดยไม่มีสามัญสำนึกนั้นไม่ดีพวกเขาเป็นอารยธรรมที่สมดุลคุณมีสิ่งนั้นชัดเจนไหม แอนดรู ฉันคิดว่าเราทำได้แล้วทอม เมื่อคุณพูดถึงแง่บวกจำไว้ว่าให้มองว่ามันเป็นแง่บวกที่สมดุลแอนดรู ทีนี้ภายใต้ยี่สิบสี่นั้นคุณช่วยยกตะ หัวอย่างให้เราฟังหน่อยได้ไหมอารยธรรมเดียวเหรอให้เราพูดว่าฮูวามันพอดีกับที่ใดภายใต้ยี่สิบสี่ทอมเมื่อคุณพูดถึงยี่สิบสี่คุณพูดถึงหัวหน้าของกลุ่มอารยธรรมมีคนหนึ่งที่คุณรู้จักในชื่อพระยะโฮวาแอนดรูพระเจ้าแล้วอารยธรรมของเขาอยู่ภายใต้เขาเหรอพระยาเวก็เป็นเช่นนั้นหนึ่งในยี่สิบสี่ทอมใช่มีชื่อว่าฮูวาแต่เขาจะมีพีระมิดอยู่มากมายอยู่ข้างใต้ที่แอนดรูฉันเข้าใจแล้วคงจะมีอารยธรรมมากมายใช่ไหมเอาละตอนนี้ที่ชี้แจงส่วนนั้นบัดนี้จงรับเอาความเป็นอยู่ของเราในฐานะมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ไหนคนธรรมดามาจากไหนและทำไมพวก เขาถึงมาที่นี่และพวกเขามาจากไหนไปนี่เป็นหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราทอมสิ่งมีชีวิตทุกชนิดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนมาจากเรามีคำถามที่ถูกถามโดยสัตว์ทุกชนิดและทุกสายพันธุ์สิ่งที่คุณถามคือฉันเป็นใครทำอะไรที่ไหนฉันมาจากและฉันนอจะไปที่ไหนไม่เป็นเช่นนั้นเหรอแอนดรูนั่นคือคำถามใช่ทอมทุกสายพันธุ์และสรรพชีวิตล้วนเป็นอนุภาคของเราไม่มีทางสำหรับคุณที่จะมีความเข้าใจนี้เราจะอธิบายได้อย่างไรแอนดรูฉันเข้าใจว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของคุณแต่พวกเขาก็จากไปผ่านวัฏจักรหลายรอบก่อนจะถึงโลกมิใช่หรือ